พรรคไทยภักดียื่นหนังสือค้านขอพระราชทานอภัยโทษทักษิณ นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดีได้ส่งตัวแทนมายังกรมราชทัณฑ์เพื่อยื่นหนังสือถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์ขอคัดค้านขอพระราชทานอภัยโทษเป็นการพิเศษเฉพาะรายนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหลังมีกระแสข่าวว่าครอบครัวชินวัตรกำลังเตรียมเอกสารขอยื่นพระราชทานอภัยโทษเป็นการพิเศษเฉพาะรายให้นายทักษิณโดยทางพรรคไทยภักดีได้ให้เหตุผลว่า หนึ่ง นักโทษชายทักษิณชินวัตรต้องคำพิพากษาให้จำคุกในคดีทุจริตคอร์รัปชันปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบในขณะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศมากถึงสี่คดีเป็นการกระทำความผิดหลายกรรมหลายวาระเป็นการทำลายหลักธรรมาภิบาลของประเทศอย่างย่อยยับสร้างความเสียหายร้ายแรงต่อประเทศซ้ำร้ายยังมีพฤติกรรมหลบหนีการลงโทษไปต่างประเทศไม่เคารพรับคำพิพากษาของศาลพร้อมทั้งกล่าวให้ร้ายกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยตลอดมาการขอพระราชทานอภัยโทษเป็นการพิเศษเฉพาะรายของนักโทษชายทักษิณชินวัตรจะเป็นการระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นการผลักภาระความรับผิดชอบการกระทำความผิดของตัวเองไปเป็นภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นการมิบังควรอย่างยิ่ง สอง จะเป็นการทำลายหลักนิติธรรมนิติกรรมของประเทศอย่างร้ายแรงเป็นการสร้างความอยุติธรรมขึ้นมาในประเทศเป็นการสร้างความเหลื่อมล้ำไม่เสมอภาคเท่าเทียมกันทางกฎหมายของประชาชนทำให้วาทกรรมที่ว่าคุกมีไว้ขังคนจนปรากฏเป็นจริงขึ้นมาซึ่งกรมราชทัณฑ์เป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมจะต้องธำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมยึดมั่นในหลักนิติรัฐนิติธรรมอย่างเคร่งครัด สาม ในสมัยที่พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้ยึดนโยบายที่จะไม่ยื่นขอพระราชทานอภัยโทษให้กับนักโทษในคดีทุจริตคอร์รัปชันเพื่อที่จะธำรงรักษาหลักธรรมาภิบาลแห่งรัฐไว้อย่างหนักแน่นมั่นคงซึ่งควรเป็นนโยบายที่หน่วยงานในกระทรวงยุติธรรมจะต้องยึดถือสืบทอดเอาไว้การดำเนินการขอพระราชทานอภัยโทษเป็นการพิเศษเฉพาะรายให้นักโทษชายทักษิณชินวัตรจะเป็นแบบอย่างที่เลวร้ายต่อผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่จะทำลายหลักธรรมาภิบาลแห่งรัฐซ้ำซ้อนซ้ำซาก ขอขอบคุณสยามนิวส์